สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินอัน มาม่ากันเนาะค่ะเนาะมาม่าถ้วย มาม่าถ้วยค่ะ กินข้าวเที่ยงกินข้าวบ่ายค่ะ ที่จริงบ่อยากกินหรอกค่ะ แต่ว่าก็อยากแต่ว่าก็สิกินเนาะเนาะมันสิ ท้องใสมัน ปากบ่อยากหรอกค่ะ แต่ว่าท้องใสก็ต้อง กินนะคะ มาม่าค่ะ มาม่าถ้วยค่ะ มาม่าถ้วยนะคะ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะเอิ้น สมัยก่อนเขาจะเอิ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้เขาเลยติดเอิ้นเว้า <laughs> ว่า อืม อืม อืมก็รสไปมอยเนาะเนาะมันบ่ว่าบ่เผ็ดดอกมันเป็นรสของเด็กน้อยค่ะ ร้านบ่มักก็เลยว่ายายกินเลยก็เลยได้มากินค่ะ อืม อืมกินพอได้ พอบ่นั่นเนาะเนาะ อย่ากวนลูกอย่ากวน อืม อืมบ่กวนบ่กวนลูกบ่กวน อืม อืมอย่ากวนกันอย่ากวนกัน หวานอยู่ค่ะมันหวานอยู่แล้วก็เฝ้ากินค่ะแมวจะกวนค่ะ แมวก็กวนกวนนะคะเนาะ มันยังก็บ่สะดวกค่ะ จังไดก็หมดค่ะมันหน่อยๆนึงค่ะเนาะจำได้นิดหน่อยกิน อืม <laughs> มันหวาน หวานปากค่ะ <coughs> มันร้อนมันร้อน อืม อืม โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะเนาะ รสชาติธรรมดาค่ะ บ่มีความเผ็ดค่ะ มันเป็นรสของเด็กน้อยเนาะเนาะ ซดน้ำ ซดน้ำค่ะ กินตอนบ่ายโมงกว่าค่ะ ตะแคงกันค่ะ มันตักบ่ได้เนาะเนาะ กินเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินค่ะ ตะแคงพร้อมค่ะ บ่ตะแคงมันตักบ่ได้ มาม่าก็เที่ยงบ่ายนี้ค่ะเนาะ มาม่า มันมาม่า เกียงมินลิ้นค่ะ <laughs> เกียงมินลิ้นแล้วค่ะ บ่ายๆ นี่ก็ได้นี่แหละค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เป็นถ้วยๆ นี่ค่ะเนาะ ค่ะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาชมให้ ที่มาให้กำลังใจยายใสนะคะ ขอบคุณค่ะ รักค่ะ